สวัสดีครับผมวันนี้ผมยาว ผมยังไม่ไปตัดผมเลยครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยว วันนี้ผมจะไปจัดการให้เรียบร้อยก็แล้วกันนะครับผม รับทราบครับ แล้วเปลี่ยนวันนี้สั้นๆก็แล้วกันนะครับผมต่อจากวิดีโอคนที่แล้วที่พูดถึงหลักการการลดไขมัน แต่ว่าวันนี้จะพูดถึงวิธีการการลดน้ำหนักและไขมันนั่นเอง Stay tuned แล้วกันนะลูกเนอะ อย่างที่บอกไปนะครับผมวันนี้ผมจะพูดถึงวิธีหลักปฏิบัติที่เร็วเห็นผลได้นาน กฎข้อที่ 1 เชื่อว่าหลายคนคงเคยเห็นสำหรับคนประเภทที่ว่าดูแลตัวเองเป็นพิเศษ eat clean eat healthy food ต้องมีเครื่องชั่งอาหารเพื่อที่จะ track calories ต้องแยก protein fats carbohydrates ที่คุณเห็นมีแต่ผักอะไรเยอะแยะมาก แล้วก็เครื่องปั่นน้ำผลไม้ มีข้าวกล้อง เนื้อปลาอกไก่ เนื้อวัวที่มันดูแห้งๆ ไม่ได้ผ่านการปรุงอะไรมากมายนะฮะ คือเขาติดมันไปเรียบร้อยแล้วคนประเภทนี้แล้วก็เขาก็จะไม่ค่อยไปกินอาหารข้างนอกหรอก ไม่ค่อยไปกินฟาสต์ฟู้ดอาหารตามสั่งอะไรอย่างเงี้ยหรอก ถ้าเขาออกไปกินมันก็จะกลายเป็น cheat meal ของเขานะครับผม แต่ในขณะเดียวกัน cheat meal ของเขามันกลับกลายมาเป็นอาหารปกติของพวกเรา ซึ่งมันก็ นะหลายคนก็คงจะเคยเห็นสำหรับคนที่เขาออกกำลังกายเป็นประจำ แล้วถ้าเกิดวันไหนเขาไม่ได้ออกกำลังกายแล้วเนี่ย มันก็จะรู้สึกแปลกๆ เหมือนขาดอะไรกระวนกระวายใจ คือเขาติดมันไปแล้วแหละ แล้วผมจะบอกว่า ถ้าคนสองประเภทนี้เขาติดมันได้ พวกเราเองอ่ะก็ติดมันได้เหมือนกันนะครับ มันต้องลองก่อนเหมือนกับ ยาเสพติดนั่นแหละ ลองก่อน มื้อเช้าสายเที่ยง ลอง eat clean ดู แล้วก็ 2-3 วันต่ออาทิตย์ ออกกำลังกาย ครั้งละ 20-30 นาที ผมรับประกัน ตัวเลขพวกนี้มันจะค่อยๆขึ้น ค่อยขึ้น ค่อยขึ้น โดยที่คุณไม่รู้ตัว คือ คุณเสพติดมันไปเรียบร้อยแล้วแหละ กฎข้อที่ 2 ทำตัวเองให้หนักเข้าไว้ ยังไง ภายนอก คุณจะแบก คุณจะหาม คุณจะห้อย คุณจะยก คุณจะจับ คุณจะถือ อะไรก็ได้ ทำตัวเองให้ active เข้าไว้ เพื่อนลืมของในรถเหรอ อาสาเดินไปหยิบให้ ใช้บันไดแทนลิฟต์ วันๆหนึ่ง300 แคล burn ออกแน่นอน ไม่ต้องเสียเวลาที่จิม ไม่ต้องเสียเงินค่าสมัคร member เอาแล้วภายในทำยังไง อย่างที่รู้นะครับผมว่ากล้ามเนื้อหนักกว่าไขมัน และผมจะบอกความลับให้อย่างหนึ่งว่ากล้ามเนื้อเนี่ยจริงๆแล้วมันมีชีวิต มันต้องการที่จะอยู่บนโลกนี้ให้ได้นานที่สุด โดยที่มันเกาะอยู่ที่ตัวคุณนั่นแหละ มันก็จะค่อยๆดูดสารอาหารพลังงาน คุณก็ค่อยๆผอมลง ผอมลง ไขมันก็จะค่อยๆลดลง หลอนนั่นแหละเนี่ย เดี๋ยวจะขอแนะนำนิดนึงสำหรับคนที่ออกกำลังกายลดน้ำหนักแล้วก็ลดไขมันในวิธีสร้างกล้ามนะครับผม ซึ่งเป็นวิธีที่ ถูกต้องแล้วนะครับผม แต่ผมอยากจะขอแนะนำนิดนึงว่าให้ทานเนื้อแดงให้เยอะนะ เพราะในเนื้อแดงมีครีเอทีน ผมคิดว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่าครีเอทีนคืออะไร แล้วก็ประโยชน์มันคืออะไร มันทำให้น้ำเข้าไปอยู่ในกล้ามเนื้อเรามากขึ้น ตัวเราก็จะใหญ่ขึ้น น้ำหนักเราก็จะมากขึ้น เราก็จะมีโอกาส burn แคลอรี่ต่อวันได้มากขึ้นนั่นเอง แล้วเมื่อกล้ามเนื้อเราใหญ่ขึ้น มันก็ต้องการพลังงานมากขึ้น แล้วเมื่อกล้ามเนื้อเราใหญ่ขึ้น เราก็มีแรงที่จะไปออกกำลังกายได้หนักขึ้น และมีโอกาสที่จะ burn fat ได้มากขึ้นนั่นเองนะครับผม ต่อมาจะทำยังไงให้ตัวหนักได้อีก กินน้ำเปล่าเยอะๆครับผม stay hydrated 0แคลเพิ่มโยมเมตาบอลิซึมก็ได้ด้วยนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนเช้าหลังตื่นนอนตอนที่เราข้นที่มันเหนียวอยู่นะครับผม กินน้ำเปล่าเข้าไปเยอะๆเพื่อให้มัน flow ร่างกายเราจะได้ทำงานเป็นปกติ กฎข้อที่ 3 รักษาระดับอินซูลินของเราให้อยู่ต่ำเข้าไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนเช้า นี่ไม่ได้พูดถึงหลังออกกำลังกายหนักๆเสร็จนะครับผมอันนั้นอาจจะเป็นข้อยกเว้นอีกเรื่องหนึ่งนี่เราพูดถึงตอนเช้าทำไมอยากให้ growth hormone ของเรายังทำงานอยู่ เพราะ growth hormone กับอินซูลินมันทำงานด้วยกันไม่ได้ วิธีการของเราก็คือเราอาจจะต้องเอาคาร์โบไฮเดรต ออกจากมื้อเช้า มื้อสายหรือมื้อเที่ยงเลยก็ได้ เอาไปที่อื่น รายละเอียดเป็นยังไงมันค่อนข้างยาวเอาว่าผมจะ พยายามว่างๆทำอีกวิดีโอหนึ่งให้ดูกันแล้วกันกฎข้อที่ 4 ศึกษาเรื่องโภชนาการทางการอาหารไอ้พวกที่อยู่ตามหลังซองทั่วไปนะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดู เห็นไหมครับ พวกนี้นะจะเห็นอยู่ทั่วไปแหละสมมติก็ based on 2000 calories diet อีกอย่างหนึ่งคุณก็ต้องรู้ จำนวนแคลอรี่ที่คุณควรจะได้รับที่จะ maintain ถ้าเกิดคุณมี goal คุณก็คือmaintain your muscle คุณยิ่งต้องรู้ใหญ่เลย คุณจะไปแตะ goal ไม่ได้เลย ถ้าเกิดคุณไม่รู้ว่าจะเดินไปยังไง จริง ๆ แล้วผมก็มีแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับผมที่อยากจะแนะนำเพราะว่าตัวนี้ก็ฟรี แล้วก็คนก็ใช้กันเยอะเหมือนกัน ชื่อว่า MyFitnessPal ผมว่าหลายคนก็อาจจะรู้อยู่เนี่ยตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะกดเข้าไปดูหน้าตามันก็เป็นประมาณเนี้ยนะ ก็มีหลายคนก็ใช้นะครับผมมีประโยชน์พอสมควร ตัวนี้ผมก็เห็นไหมครับผมก็เป็นวันนี้ ที่ผม set up ไว้ก็เป็น 2,280 แคลที่ผมควรจะได้รับ ก็เป็นเมื่อวานแล้วก็ย้อนอดีตไปนะครับผมลองดูวันนี้ก็ได้ ผมกินอะไรไปบ้างนะมื้อเช้าผมก็เขียนไว้เห็นไหม extra virgin oil egg white จริงๆแล้วถ้าเกิดใครยังไม่ทราบว่าใช้ยาการยังไงเนี่ย ในโปรแกรมนี้มันก็มี วิธีเขาสอนอยู่ว่าทำยังไง เอาเป็นว่าก็เป็นโปรแกรมหนึ่งที่มีประโยชน์พอสมควรสำหรับคนที่ กำลังลดน้ำหนักหรือจะเพิ่มน้ำหนัก หรือว่าจะ maintain อะไรก็แล้วแต่เอาละครับผมมาถึงข้อที่ 5 ข้อสุดท้าย เป็นข้อที่ผมอยากจะฝากทิ้งท้ายกับทุกคนไว้แล้วกันนะครับ ให้ทุกคนลองคิดตามผมอย่างนี้แล้วกันว่าร่างกายของเราทุกๆคนเนี่ยมันมีเหมือนกับสองร่าง เนาะ แต่ไม่ใช่ Angel กับ Devil นะ สองร่างเนี้ยเขาก็รักร่างเราด้วยกันทั้งคู่นั่นแหละ แต่เผอิญว่าไอ้ตัวเนี้ยมันรักร่างเราในปัจจุบัน แต่มันไม่แคร์เราในอนาคต แต่ไอ้ตัวเนี้ย มันไม่แคร์เราเลยในปัจจุบัน แต่มันรักเรามากในอนาคต ผมจะยกตัวอย่างให้ฟัง สมมุติว่าตอนนี้คุณกำลังลดน้ำหนักอยู่เนาะคุณเดินไปเจอเค้กไอ้ตัวเนี้ย คงต้องบอกคุณละเฮ้ยน่ากิน เอาซะหน่อยไหมล่ะ หิวไม่ใช่เหรอ ทนทำไมอ่ะทนอยู่ทำไมล่ะเนี่ยไอตัวนี้คงจะบอกว่า เฮ้ย ไหวไหมเนี่ย แล้วอนาคตอ่ะ ที่จะตั้งไว้ล่ะ goal เราล่ะ เมื่อวานนี้ไปออกกำลังกายมา อีตัวนี้วันนี้ก็คงจะบอกว่า เฮ้ย พักเถอะ เหนื่อยว่ะ เนี่ยกล้ามเนื้อเมื่อยหมดละ overtraining นะเว้ย ไอตัวนี้บอก overtraining อะไรอ่ะ ยังไหวอีก ยังไหวอยู่ คนอื่นเขาก็ไปกัน อย่าลืมอนาคตเราดิ อย่างสุดท้ายสมมุติว่าคุณสูบบุหรี่อยู่อีตัวนี้มันรู้อยู่แล้ว ว่ามันไม่ดีต่ออนาคตเราเฮ้ยจะไปคิดถึงอนาคตทำไมวะ เอาปัจจุบันดิ อยากไม่ใช่เหรอเนี่ยทรมานมันจะลงแดงแล้วเนี่ยเอาซะหน่อยอนาคตค่อยว่ากันวันนี้สูบก่อนแต่ถ้าเกิดเรามาพูดถึงเรื่องของการลดน้ำหนัก หรือว่าพูดถึงเรื่องคนทั่วๆไป เขาจะค่อนข้าง ไม่แคร์อีกคนนี้เท่าไหร่ทำอะไรสักอย่างเพื่ออนาคตนะผมอยากจะให้ทุกคน ลองคิดถึงไอ้ตัวนี้บ้าง นะครับคิดถึงไอ้ตัวนี้คิดถึงอนาคตของเราบ้างว่ามันจะเป็นยังไงไอ้ตัวปัจจุบัน สักวันหนึ่งอ่ะมันจะคล้อยตามไอ้ตัวอนาคตไปเอง ค่อนข้างแปลกๆนะแต่ ลองดูแล้วกันสุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับผมสำหรับทุกคนที่ฟังกันมาตลอดทางนี้นะ ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จก็แล้วกันกับ ทุกๆสิ่งนั่นแหละที่หวังเอาไว้นะครับผมแล้วถ้าเกิดวิดีโอนี้พอที่จะช่วยเหลืออะไรได้บ้างก็ ยินดีอย่างยิ่งนะครับจะเป็นอะไรที่ <laughs> ดีใจมากนะครับผมเองก็เพิ่งเปิดเทอมด้วยนะครับผมช่วงนี้ก็อาจจะหายไปสักพักหนึ่ง ไปทำหน้าที่ในปัจจุบันเพื่ออนาคตของตัวเองซะก่อนนะฮะ แล้วถ้าเกิดมีอะไรก็เข้าไปที่channel ของผมก็ได้นะครับผมจะพูดไปใน description box ข้างล่างนี้ก็แล้วกัน หรือว่าจะ leave your comment ก็ได้จะได้รู้ว่ายังมีกันและกันอยู่มากพอแล้วเอาเป็นว่า ไว้เจอกันกันแล้วกันนะครับผม Later guys, peace out.